ไปพูดคุยกับคุณพรรณงาม อารยวุฒิผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทคลาสสิก โกลด์ฟิวเจอร์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณพรรณงามคะสำหรับการลงทุนในตัว SET50 เช้าวันนี้บรรยากาศโดยรวมเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ SET50 ก็เปิดที่บริเวณ 955 จุดนะคะ แล้วก็เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง
ค่ะ
953 ถึง 958 จุดนะคะ ช่วงเช้าก็มีอ่อนตัวสลับลงมาบ้างนะคะ ก็จากการประกาศตัวเลข GDP ไตรมาส 1 ของสภาพัฒน์นะคะ
ค่ะ
ซึ่ง GDP ไตรมาส 1 ก็ติดลบไป 2.1% Q on Q นะคะ แล้วก็ ติดลบไป 0.6% year on year นะคะ นี่ก็ มากกว่าที่คาดการณ์กันไว้นะคะ แย่กว่าที่คาดการณ์กันไว้ แล้วก็สภาพัฒน์ก็ปรับตัว GDP ปีนี้ลงมาที่ 1.5 ถึง 2.5% ด้วยนะคะ จากที่คาดการไว้ 3.0 ถึง 4.0 นะคะ
อืม
แล้วก็ในช่วงที่อ่อนตัวนี้ก็เป็นผลจากที่กปปส.ก็คือในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่มีทางออกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็มีแรงซื้อเข้ามานะคะ ก็จากการที่กปปส.ประกาศว่าจะปิดเกมให้ได้ภายใน 26 พฤษภาคมนี้ในสัปดาห์หน้านะคะ ก็ทำให้มีความหวังว่า ความวุ่นวายทางการเมืองก็อาจจะยุติลงได้นะคะ ไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นค่ะกรอบการลงทุนในวันนี้ที่ทางด้านของคุณพรรณงามประเมินไว้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับ SET50 แนวรับแรกที่ 951 นะคะ แล้วก็ถัดมาที่ 944 แนวต้านที่ 962 แล้วก็ถัดมาที่ 968 นะคะ ส่วน SET50 ซีรีส์ M14 นะคะ ก็มีแนวรับที่ 945 แล้วก็ถัดมา 936 นะคะ ส่วนแนวต้านที่ 965 แล้วก็ถัดมา 968 นะคะ ในช่วงนี้เราก็ให้คำแนะนำว่ายัง trading long ได้นะคะ ถ้าหากว่าไม่หลุด 940 จุดนะคะ หรือว่าถ้านักลงทุนที่ยังมีต้นเปิด long ไว้ในช่วงต้นทุนต่ำนะคะ ประมาณ
อืม
930 เนี่ยก็ยังให้ถือต่อได้นะคะ
ค่ะ
ก็ดู จุดถ้าหากว่าหลุด 944 หรือ 940 จุดมานี้ต้องปิดสถานะป้องกันความเสี่ยงฝั่ง
อืม
long นะคะ
ค่ะ คุณพรรณงามคะสำหรับปัจจัยเรื่องของการเมืองเนี่ยดูเหมือนว่าสัปดาห์นี้จะส่งผลต่อบรรยากาศการลงทุนค่อนข้างมากนะคะประเมินว่า
ค่ะ
scenario ไหนหรือว่าสถานการณ์ที่เป็นไปแบบไหนเนี่ยน่าจะส่งแรงบวกต่อบรรยากาศการลงทุนในสัปดาห์นี้มากกว่ากันคะ
คือตอนนี้ก็ยัง ไม่ทราบว่าผลจะออกมายังไงนะคะ แต่
ค่ะ
scenario ที่ดีที่สุดก็คือมีรัฐบาลที่ ยอมรับกันได้ทุกฝ่ายนะคะ ก็เป็นรัฐบาลจริงนะคะ ไม่ใช่ที่มีอำนาจตัดสินใจ ไม่ใช่รัฐบาลรักษาการนะคะ แต่ในระหว่างสัปดาห์ก็คงมีอ่อนตัวบ้าง
ค่ะ
แล้วก็มี แรงซื้อกลับเข้ามาบ้างก็ขึ้นอยู่กับข่าวการเมืองที่เข้ามา ในสัปดาห์นะคะภายในสัปดาห์ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นตลอดทั้งสัปดาห์นี้ประเมินว่าปัจจัยหลักๆปัจจัยที่เราต้องจับตามองที่จะส่งผลบวกต่อการลงทุนมีอะไรบ้างคะ
ปัจจัยการเมืองก็ยังเป็นปัจจัยหลักอยู่นะคะส่วนทางด้านต่างประเทศเนี่ยก็ในวันพุธนะคะ
ค่ะ
21 พฤษภานะคะ ก็จะมีรายงานการประชุม FOMC ของสหรัฐนะคะ แล้วก็ในวันพุธเหมือนกันนะคะ ก็มีเรื่องของธนาคารกลางของญี่ปุ่นนะคะ ที่จะแถลงนโยบายการเงินนะคะ แล้วก็ในวันพฤหัสก็จะมีตัวเลขออกมาจำนวนมากนะคะ
ค่ะ
ทั้งฝั่งยุโรปแล้วก็สหรัฐด้วยนะคะ ก็จะเป็นพวกตัวเลขดัชนี
ค่ะ
PMI ภาคการผลิตนะคะ
ค่ะ
ก็มองว่าทางด้านดาวโจนส์ก็ยังมีโอกาสที่จะฟื้นตัวต่อในสัปดาห์นี้นะคะ
อืม
ปัจจัยต่างประเทศก็เป็นบวกนะคะ ยังมองว่าเป็นบวกอยู่นะคะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้พูดคุยเท่านี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ